เรื่องเล่าสยองผีอินโดนีเซียทุยูน ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในอินโดนีเซียมีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่เรียกว่า ทุยูน ทุยูนเป็นผีเด็กตัวเล็กที่ถูกเลี้ยงเพื่อขโมยทรัพย์สินจากผู้คนในหมู่บ้าน คืนหนึ่งชาวบ้านชื่ออาเมียพบว่าเงินในบ้านของเขาหายไปทุกคืน แม้ว่าเขาจะซ่อนมันไว้ในที่ปลอดภัยก็ตาม เขาตัดสินใจเฝ้าดูในความมืดด้วยความระวังและใจเต้นแรงในคืนที่สามเขาเห็นเงาร่างเล็กๆ กระโดดออกมาจากมุมห้องแววตาสีแดงจ้องมองเขาอยู่ชั่วครู่ก่อนที่ร่างนั้นจะหายลับไป อาเมียเริ่มกลัวและขอความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเตือนเขาว่าทูยูนเป็นผีที่ถูกเลี้ยงมาเพื่อขโมย และจะไม่หยุดจนกว่าจะได้รับการปลดปล่อยจากคำสาป อาเมียเฝ้าระวังอย่างระมัดระวังมากขึ้น แต่ทุกคืนที่ผ่านไปเขายังคงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของทูยูนที่สะท้อนในความมืดทำให้เขาหวาดกลัวและไร้ทางออก นับแต่นั้นมาหมู่บ้านก็ถูกปกคลุมไปด้วยความหวาดกลัวจากการมาเยือนของทูยูนตนนี้